ถือว่าเป็นนิมิตดีอยู่ดอก นี่ก็ได้
ซุ่มเย็นอยู่เนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าสายนาคนี่เนาะได้ยินหมู่เพิ่นบอกว่าสายทั้งสายนาคนี่
เอางามาทะเบียนรถ
เพิ่นสิเคลื่อนย้ายไปไสถ้ามีฝนตกนี่ก็ถือว่าเป็นโชค
3115
ว่าคันมาทางสายพญานาคกับฝนตกก็แสดงว่าจะมีโชคเนาะค่ะ
ครับผม
ความเชื่อเนาะค่ะ
เพิ่นเว้าต่อๆกันมาว่า
อยู่ดีมีแห้งอยู่ซุ่มกินเย็น
ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ไปวันนี้มาไปซองเบิ่งเพิ่นว่า
ซองเบิ่งซอย
ว่ามัน71แล้ว
71
71หรือ07นี่ล่ะ
เด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะแต่ว่าเขาเจ้าเห็นว่าเป็น01แม่นบ่ค่ะเจตู
แม่นแม่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเห็น01
ตาดีได้ตา
เป็นตัวเลขตา
ตา ตาไล่เสียบอก
ตาดีได้ตาไล่เสีย โอ้ยมันงามด้วยอีแม่ โอ้ยก็เสียน้ำอาจารย์คือเก่าละแต่ว่าเฮาก็เบิ่งไปจันละ
ตาพญานาค
พญานาค
เอ้ยยามีรักยิ้มไว้พี่น้องเอ้ยแต่มันงามหลายพุ่นน่ะ
มีคนเห็น
ตาพญานาค
ผู้เห็นที่แรกเพิ่นว่าเห็น01
เพิ่นเห็น01แต่ว่าแม่รัดเห็นตัวใด
เพิ่นว่า71
แม่รัดเห็น71
ก็ตามคนต่างเห็นล่ะว่าตาคนก็โชคไปมามันเนาะบ่คือกันค่ะพี่น้องเห็นต่างกันเบิ่งเอาแต่เอานะคะ เป็นความเชื่อเด้อค่ะเด้อความเชื่อ
สองกัน
ส่วนบุคคลค่ะ
แม่มีห้าเห็นเป็นเลขสอง
เห็น71ว่าท่านพี่น้อง
เจ้าเห็นสอง
ครับขอโทษขอโทษ
ของเจ้าคือแก่งแท้
ครับ
ใช่ใช่เห็นตัวเลขของเพิ่นเลย เห็นตัวดีที่เพิ่นบ่ให้ตัวเห็นขึ้นมาใน